เก้า โรคเรื้อรังที่สัมพันธ์กับโรคอ้วน เพื่อนๆทราบหรือไม่ โรคอ้วนมีผลทำให้เกิดภาวะโรคไตได้ในอนาคต และในโรคอ้วนยังมี เก้า โรคเรื้อรังที่สัมพันธ์กับโรคอ้วนนี้อีกด้วย ฉะนั้นวันนี้พี่เจี๊ยบมีเรื่องราวนี้มาฝากค่ะ โรคอ้วนหมายถึงการมีปริมาณไขมันมากกว่าปกติ ผู้ที่เป็นโรคอ้วนส่วนใหญ่จะมีน้ำหนักเกินค่ะ และก็มีดัชนีมวลกายเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมีผลต่อกระบวนการเผาผลาญหรือเมตาบอลิซึมของร่างกาย และ เก้า โรคร้ายที่สัมพันธ์กับโรคอ้วนที่ฝังอยู่ในเรื่องนี้มีโรคอะไรบ้าง หนึ่ง โรคหัวใจขาดเลือด เสี่ยงสูงนะคะ มีความเสี่ยงสูงมากเลย เพราะเสี่ยงต่อการที่จะเกิดโรคหัวใจ และโรคหัวใจนี้นำพาไปสู่หัวใจล้มเหลวได้ในที่สุด มีความเสี่ยงเสียชีวิตนะคะ สอง ก็คือโรคความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูงในคนอ้วนเนี่ยมักจะสูงกว่าคนปกติ แต่เมื่อไรที่น้ำหนักเราลดลง ความดันโลหิตของเราก็จะลดลงเองนะคะ สาม โรคไขมันในเลือดสูง มักเกิดขึ้นกับคนที่เป็นโรคอ้วนนะคะ โดยเฉพาะไขมันตัวร้ายนะคะ ก็คือไตรกลีเซอไรด์และก็ แอล ดี แอล มักเกิดขึ้น แล้วมีผลนะคะ มีผลเสียอย่างมากต่อภาวะโรคอ้วน สี่ โรคหลอดเลือดสมอง โรคนี้มีความเสี่ยงสูงในคนอ้วนที่ที่มีภาวะลงพุง ก็จะเสี่ยงในสภาวะของเอ่อสมองขาดเลือดไปเลี้ยงนะคะ ห้า ก็คือโรคเบาหวาน โรคเบาหวานเนี่ยสำหรับคนที่เป็นโรคอ้วน มักจะนำพาหรือเสี่ยงไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่สองได้ค่ะ หก โรคถุงน้ำดี คนอ้วนจะมีความเสี่ยงเป็นนิ่ว สามถึงสี่ เท่าเลยนะคะ กว่าคนปกติ เพราะอะไร เพราะไขมันที่เกินทำให้ภาวะของตับอ่อนที่ทำงานนะคะ และทำให้ไขมันที่หลุดเข้าไปอยู่ในถุงน้ำดี จึงทำให้เกิดภาวะนิ่วเกิดขึ้น เจ็ด โรคไขมันพอกตับ โรคนี้อันตรายและทรมานมากนะคะ แปด โรคนอนกรน โรคนี้เป็นอันตรายมากต่อคนใกล้ตัวนะคะ ถ้าเราต้องนอนร่วมกับคนอื่น เราจะทำให้คนอื่นนั้นเขานอนไม่หลับ ซึ่งจะเป็นโรคนอนไม่หลับไปด้วยในตัวในอนาคตนะคะ เก้า โรคมะเร็งบางชนิด ที่เราพบมากในโรคอ้วนจะได้แก่มะเร็งมดลูก มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งหลอดอาหาร และมะเร็งถุงน้ำดีไหม เพราะฉะนั้นในเก้าโรคนี้ ถ้าใครก็แล้วแต่เป็นมันถูกฝังอยู่ในคนที่ก่อให้เกิดภาวะโรคอ้วนในอนาคต และในอนาคตอันยาวก็จะมีผล เพราะว่าโรคอ้วนนั้นสัมพันธ์กับการทำงานของไต เพราะทำให้ไตนั้นทำงานลดลง โดยมักพบในไตในกลุ่มของคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังนะคะ มากขึ้นด้วยที่เกิดจากภาวะของโรคอ้วน อันนี้คือสิ่งที่ เอ่อ น่ากังวลนะคะ งั้นสำรวจ สำรวจตัวเองด่วนเลยว่าถ้าเรามีภาวะของดัชนีมวลกายที่เริ่มเพิ่มสูงขึ้นเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าจากการศึกษาก็พบว่าการเพิ่มขึ้นของดัชนีมวลกายเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญต่อการเกิดโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้าย อันนี้คือทั้งหมดที่เป็นภาวะเสี่ยง พี่เจี๊ยบยังยืนยันว่า โลกเรา การป้องกันย่อมดีกว่าการรักษา การรักษาโรคทุกอย่างไม่มีอะไรกลับมาเหมือนเดิม ฉะนั้นวันนี้เราป้องกันไม่ให้เกิดโรคง่ายกว่าการที่จะมารักษาโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นแล้ว พี่จะมีสารอาหารดีๆในการป้องกันฟื้นฟูเพิ่มภูมิต้านทาน ให้ภาวะร่างกายของเราไม่ตกอยู่ในสภาวะของคนที่เกิดโรคร้ายได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลร่างกายสม่ำเสมอและดูแลร่างกายอย่างต่อเนื่อง โอกาสที่เราจะไปสู่โรคร้ายก็จะถอยห่างไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสนใจคลิปนี้หรือมีปัญหาสุขภาพลองติดต่อพี่เจี๊ยบมานะคะ พี่เจี๊ยบยินดีให้คำแนะนำทุกคู่สาย พี่จะมี ไลน์ ไอ ดี เบอร์โทรศัพท์อยู่ท้ายคลิป ติดต่อพี่เจี๊ยบมา พี่เจี๊ยบจะให้คำแนะนำ บางท่านอาจจะไม่จำเป็นจะต้องทานเจลทานสารอาหารนี้ก็ได้นะคะ แต่เพียงแต่แค่เรามาคุยกันปรึกษากันก็ยินดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป พี่เจี๊ยบจะแนะนำหรือนำสาระดีๆออกมาให้ได้รับฟังกันต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากสำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ
สุขภาพดีฟื้นฟูร่างกาย เพิ่มเม็ดเลือดขาว บำรุงไต ไปกับพี่เจี๊ยบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลดีๆ ฟรีไปด้วยกันเลยนะคะ